เป็นไงหมาน้อยพ่อเป็นไง นั่นนี่นั่นแน่มานะ เอาสู้กันสู้กัน ไอ้หมาน้อย เออ อาบู อะตะตะตา ทะลิ้นจริงเชียวดินไทย ไหนไหนดินไทยคนไหนดินไทยคนไหนเนี่ย ดินไทยอยู่ไหนดินไทยอยู่ไหน เออ นี่ ฮัลโหลลูก เหรอ ยังไง ยังไงเห็นไหมนี่ใครเนี่ย อ๋อดินไทยเหรอเนี่ย ครับผม ครับผม โอ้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  สารพัดท่าทางครับ ให้มาหน่อย จะเอ ท่าเยอะจริงๆลูกชายผม ใช่ไหมลูก ตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ